ก็อย่างที่พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยทราบกันดีนะครับ ว่าผมเนี่ยไปที่เมืองลับแลมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนโอ้น้อง น้องอะไรเนี่ยน้องสามรักนะครับ เจอแต่น้องสามรักคนเดียวนะครับ ดังนั้นแล้ว แล้วได้เจอถ้ำได้เจอ หมู่บ้าน ได้เจอกันใช้ชีวิตวิถีชีวิต สาวลับแล เป็นดวงอาทิตย์ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำลำธารไม่ว่าจะเป็น การดำรงชีวิตของพวกเขาสิครับทุกคน เหาะชุ เหาะชุ อ่าแปลว่าร้องเก่งนะครับ ซึ่งร้องนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงพวกผมหรือเปล่านะครับพี่ๆนะ ก็น้องดาวยิ้มกับน้องจันทร์สว่างเนี่ยไม่เจอนะ แต่ว่าเจอเขานะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาเจอกับเขานะครับพี่ๆซึ่งผมเองก็ไม่เคยพบไม่เคยเจอเขามาก่อนนะครับ แล้วก็เรียกเขานะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง <coughs> แบกเป้ล่าผีนะครับ <coughs> ก็อย่างที่พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยทราบกันดีนะครับ ว่าผมเนี่ยไปที่เมืองลับแลมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนโอกาสของผมเนี่ยมีแค่สามครั้งเองนะครับ ทุกคนเพราะว่าครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยผมไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แล้วนะครับนะแต่ว่าวันนี้ผมจะไปซุ่มไปส่องไปดูนะครับว่า น้องดาวยิ้มกับน้องจันทร์สว่างเนี่ยออกมาอีกหรือเปล่านะครับพี่ๆเนื่องจากว่าผมเนี่ยเข้าไปในเมืองลับแลเนี่ยหนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ยผมไม่เจอ พวกเขาเลยนะครับ ผมเจอกับน้อง น้องอะไรเนี่ยน้องสามรักนะครับ เจอแต่น้องสามรักคนเดียวนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าผมไปวันนี้เนี่ย ถ้าเจอก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆนะ อ่ะก็ผมคิดว่า ผมไม่เสียเวลาพูดคุยมากมายดีกว่านะครับ ทุกคนก็อย่างที่ ผมไปถ่ายพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันนะครับว่า แล้วได้เจอถ้ำได้เจอ หมู่บ้าน ได้เจอกันใช้ชีวิตวิถีชีวิต สาวลับแล ได้เจอ สิ่งต่างๆนานาในหมู่บ้านของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำลำธารไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตของพวกเขา สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผมเกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยเจอเลยนะครับ ก็นับว่าครั้งที่ที่ผมเข้าไปเนี่ยก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากๆ ไม่ว่าจะ การใช้ชีวิต ในหมู่บ้านเขานะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีสารเคมีเปปื้อนแต่อย่างใดแล้วก็ไม่มีอะไรที่แบบ มีอ่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับมีแต่สิ่งที่ เขาเรียกว่าธรรมชาติล้วนๆนะครับพี่ๆนะก็ค่าใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็ดีเหมือนกันนะมีลำธารเนี่ยไหลผ่านใกล้กับบ้านเรามีลำธารเนี่ย มาเรามาสามารถที่มาอาบน้ำตามสะดวกสบายไม่ต้องซื้อน้ำไม่ต้องใช้แก๊สไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับพี่ๆนะก็ เขาใช้ชีวิต ดีมากๆนะแบบว่าโคตรพอเพียงเลยนะครับพี่ๆเนาะ <coughs> ก็วันนี้ผมจะมีแผนที่จะ ไป เสียงอะไรเนี่ย วันนี้แผนผมของผมเนี่ยจะ ไปซุ่มดูในปากถ้ำถ้ำที่ผมออกมาจาก ครั้งล่าสุดนะครับพี่ๆนะ ก็จะเป็นยังไงเนี่ยมาดูกันแล้วก็แล้วก็ผมเนี่ยมีเป้าหมายนะครับว่าผมเนี่ยคิดว่าจะ ถ้าเข้าไปในเมืองลับแลได้อีกครั้งที่สองเนี่ยถ้าผมสามารถที่เข้าไปได้อีกนี่เนี่ย ผม จะลองไปจีบสาวลับแลดูนะครับเพื่อที่เพื่อที่เราจะจีบแล้วก็กลับมาชวนในบ้านเรานะครับพี่ๆนะ ก็ ก็ลองดูนะครับนะก็ถ้าเป็นเนื้อคู่ก็น่าจะ ครอบครองกันแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนแต่โอกาสครั้งที่สองที่ผมจะเข้าไปนะแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ นะถ้าโอกาสนั้นมาถึงก็เดี๋ยวผมจะลองไปจีบดูนะครับนะเดี๋ยวผมจองไว้แล้วดูไว้แล้วนะครับทุกคนนะ อ่ะก็เอาไปว่าเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาเราจะเดินทาง กันต่อดีกว่านะครับพี่ๆนะเผื่ออาจจะเจอน้องดาวยิ้มกับน้องจันสว่างเนี่ยรอเราอยู่หน้าปากถ้ำนะครับพี่ๆนะ โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราเดินทางแล้วก็ไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่านะครับ Let's go ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้มาถึงแล้วนะครับพี่ๆนะ ก็ บรรยากาศเนี่ย มันไม่เหมือนในเมืองลับแลเลยนะครับทุกคน ครั้งนี้ ผมมาเนี่ย โหปลาเยอะมากๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ปลาเยอะมากๆเลย น้ำเนี่ยใสมากๆ แต่ว่าน้ำเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ในเมืองลับแลเนี่ยน้ำเนี่ย เยอะมากๆน้ำไหลน้ำสะอาดบริสุทธิ์มากๆกลับมาที่นี่น้ำแห้งมากๆเลยดูสินะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตั้งกล้องแล้วก็ดูพวกเขานะครับว่าจะออกมาหรือเปล่านะครับพี่ๆนะ เรามาลุ้นกันนะถ้าเขาออกมาก็ ไอ้นี่นะ ว่ากันมานะ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับพี่ๆนะ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ไม่พ่อ
Menomi,
ฮะ
Menomi,
แม่บอก
Menomi.
ไม่ได้เหรอ
Zero.
นะ
Ừ.
เรียกบอก
Menoklo.
เดี๋ยวกูป่ะ
Ừ.
ชิโร่ชมอ่ะนะฮะป่ะ
Ừ.
ฮะ
Ừ.
นี่กับนี่กับปลา
U P.
อืม
P.
มีโอเค
Ừ.
โอ้เพื่อเขา
Ừ. P.
เออเนี่ย
Ừ.
เนาะแล้วใครที่โอดรับพวกที่เนี่ยลิลิเขาลิลิเลยไม่ก่อนบึ้งหรอฮะ
Nha con.
ก็ตอนนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆผมไม่เจอน้องดาวยิ้มน้องจันทร์สว่างนะแต่ว่าได้มาเจอกับน้องคนหนึ่ง ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่า ชื่ออะไรนะเดี๋ยวผมจะลองถามดูนมีล่ะ
เลยตอนที่
เขาชื่อว่า
อืม
โอ้เขาน่าจะชื่อ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ ร้องเก่งนะครับทุกคน เหาะชุ
อืม
เหาะชุ อ่าแปลว่าร้องเก่งนะครับ ซึ่งร้องไห้เก่ง นะครับทุกคนครับ ร้องไห้เก่ง แปลกๆชื่อ นะก็เอาไปเถอะเอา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 เป็นว่า เราก็ได้เจอเขานะทุกคน แต่เออในฮีอูแล้วเนี่ย
อืม
ฮีกับแบบว่าชิเดี๋ยวชิกิชิมา อืมพูดถามนี้
โอ้ย
โอ้
อ่ะ
โอ้ใช่
โอ้ยนี่แหละพี่ที่ที่ที่
มีเหรอ
โอ้ยเบื่อเราไปที่นั่นละ
มี ก็เขาบอกว่าเขาออกมาจากทางนี้นะครับแล้วก็เขาชี้บอกชี้ให้ผมดูนะครับว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ข้างในนี่นะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านที่ผม เคย เข้าไปแล้วนะครับทุกคน นะ แล้วกินเล่นในไว้ได้ที่หนึ่ง
รู้ มาดีครับ
เนี่ยเท่าไหร่ เขาบอกว่าก็ตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาขึ้นมาที่นี่นะครับทุกคนขึ้นมาเที่ยวที่นี่นะครับ ไม่รู้นะครับว่ากล้องเนี่ยเห็นพวกผมหรือเปล่านะครับแล้วก็ได้ยินเสียงพวกผมหรือเปล่านะครับพี่ๆนะ ก็น้องดาวยิ้มกับน้องจันทร์สว่างเนี่ยไม่เจอนะแต่ว่าเจอเขานะครับทุกคน เนาะ ก็ เขาบอกว่าเขาเดินออกมาจากตรงนี้บ้านเขาเนี่ยเขาต้องเดินเข้าไปนะครับ นะ อ่ะก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ถามเขาว่าตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยผมไม่เจอพวกเขานะเขานะทุกคนนะเขาบอกว่าเอาตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่า เขาขึ้นมาอยู่ที่นี่ครับทุกคนครับนะขึ้นมาเที่ยวที่นี่นะครับ อ่ะก็มีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆคนหลายท่านคอมเมนต์มาบอกนะครับว่า เอารองเท้ามาจากไหนเอาเสื้อผ้ามาจากไหนก็ได้มาจาก เอฟ ซี บางท่านนะครับที่สนับสนุนแล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับไม่ว่าจะเป็น ดูดูสิผ้าขาวม้านะครับ ผ้าขาวม้าเนี่ยมี เอฟ ซี ส่งมาให้ผมเยอะมากผมมอบให้กับน้องดาวยิ้มน้องจันทร์สว่างเพื่อกลับไปฝากกับคนในหมู่บ้านนะครับทุกคนผ้าขาวม้านี่ก็คล้ายของ เอฟ ซี เลยนะครับทุกคนครับเนาะ แล้วก็ รองเท้านะครับ ก็มีเยอะนะครับทุกคน ก็ส่งมาผมก็มอบให้กับ น้องดาวยิ้มในสว่างแล้วนะครับ ทุกคนครับนะแล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี บางคนบอกว่าน้องเด่นทำไมไม่ซื้อรองเท้าให้เขานะครับ ทุกคนโอกาสผมเนี่ยเข้าไปเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าน้อยมาก ผมเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าความเป็นอยู่ของพวกเขาเนี่ยต้องการอะไรมาบ้างนะครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นรองเท้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้นะครับพี่ๆนะ มันกระทันหันนะครับ ทุกคนก็เลยทำให้แบบผมกลับมาที่นี่เลย ผมมาอ่านคอมคอมเมนต์มา เนี่ยผมก็ มีพี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจนะทำไมไม่ซื้อรองเท้าให้เขานะครับ ทุกคนครับก็เราไม่รู้นะครับว่าที่นู่นมีรองเท้าหรือไม่มีรองเท้านะครับ ทุกคนนะ ก็ ไม่ดราม่านะครับเนาะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้มาเจอกับ เขาอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาชื่อว่า ร้องไห้เก่งนะครับ ทุกคนครับ ร้องร้องเก่งนะครับ ทุกคนครับร้องเก่งนะ ก็ตอนเด็กๆผมคิดว่าน่าจะร้องเก่งแหละนะทุกคนนะนั่นใส่กับน้องเขาฉุกอ่ะ
อืม
อ่ะ
อืม
น้องฉุกอ่ะ
อืม
มีคนหนึ่งน้องเขาฉุก
อืม
เขาบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาร้องไห้เก่งนะครับ นะเขาร้องไห้เก่งมากจนเขาต้องพ่อแม่ต้องตั้งชื่อว่าร้องไห้เก่งนะครับ ทุกคนครับเนาะ <laughs> เออเอาไว้ในมูลบาง
มือมาโอ้ย
ที่ละเราไปว่า
เออเออตอน
เขาบอกว่า พ่อแม่ของเขาเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ทุกคนครับเนาะ เนาะเออ เอา ชื่อเย็นปีหลังเดี๋ยวมูลครับ
ไม่คิด
ที่รู้จัก
อืม
เขาบอกว่าอีกสักครู่นึงก็จะเดินเข้าไปแล้วนะครับพี่ ก็ มาครั้งนี้ไม่เจอใครเลยนึกจากเจอใครอย่างน้อยๆก็ยังได้เจอนะ อ่ะก็นับว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันมากๆเลยที่เราได้มาพบได้เจอกันนะครับพี่ๆนะแล้วก็เมื่อกี้ผมเดินมาเนี่ยผมเดินสำรวจมาเนี่ยเหมือนคล้ายๆมีคนเนี่ยก่อไฟ ไว้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นใครนะครับตอนนั้นพูดได้ลูกบุญอ่ะก่อน
อืม
นักพูดอ่ะ
อืม
เช่นเรารักกันดีกว่า
อืม
เช่นเรา ร้อนอากาศร้อนนะครับพี่ อืมอากาศร้อน
อืม
เช่นเรา ก็ เอฟ ซี บางคนบอกว่า น้องเด่น พวกเขาต้องการอะไร ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ส่งมาเนี่ย ก็แล้วแต่ สินน้ำใจของพี่ๆ เอฟ ซี เลยนะ เพราะผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาต้องการอะไร เพราะว่าเขาไม่เคยเอ่ยปากว่าต้องการสิ่งนี้ต้องการสิ่งนั้นต้องการนู่นต้องการนี่ เขาไม่เคยเอ่ยปากคำนี้ออกมาในหูของผมเลยนะครับ แล้วก็ผมเองก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าพวกเขาต้องการอะไรหรือว่าไม่ต้องการอะไร นะทุกคนนะ ก็เอาเป็นว่า ในหมู่บ้านที่เราไปเจอก็อยู่แบบพอเพียงเหมือนตู้ที่ชื่อเบื่อ
อืม
เขาบอกว่าเขาตามข้าว ผมมาเจอมาเขาตามข้าวปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เหยียบข้าว ผักผัก ผมเกิดมาเนี่ยผมไม่เคยเจอเลยนะทุกคนนะ ต่อให้ผมอยู่บ้านนอกแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่เคยเจอนะเพราะว่าผม ก็ทีเดียวก็น่าจะร้านขุดร้านค้าไปซื้อข้าวสาร นะครับแต่ที่ สภาวะที่แบบว่า ตามข้าวทุบข้าวแล้วก็ อะไรนะ ปั่นข้าวเนี่ยผมไม่เคยเจอเกิดมาไม่เคยเจอเลย ก็นับว่าเป็นบุญเป็นหัวเป็นบุญเป็นตา มากๆที่ ได้โอกาสเจอกับสิ่งนั้นนะครับ นี่นะครับดูแบบ อ่ะ
อืม
ดูไป
อืม
ของ เอ่อทำอย่างเงี้ยไอใส่ข้าวใส่ข้าวแล้วก็มันมีกับไอตัวกลางหางอะ ตอนที่มีมีผีกลางหางใช่ไหมมันมีปีกอะไอไอกระด้องกระด้องเหรอเขาเรียกว่ากระด้องกระด้องเหรอ นั่นแหละเขาทำอย่างนี้ ผมทำไม่ผิด ผมลองมานะข้าวข้าวสารจะหกเปล่าๆนะทุกคน แล้วก็ข้าวของคนลับเลเนี่ยหอมกลิ่นหอมละมุนมากๆหอมจนแบบว่า หอมแบบว่า คือ กินแค่มื้อเดียวเนี่ยก็ อิ่มอกอิ่มใจทั้งได้ทั้งวันแล้วนะครับพี่ๆ หอมหอมไม่พอว่ากินแบบอิ่มอ่ะ มันอยู่ได้นานเลยอ่ะ กินแค่ ช่วงเช้า ก็ถึงตอนเย็นแล้วก็อีกวันหนึ่ง ถึงจะหิวขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง นะก็ไม่ได้กินเหมือนเรานะกินวันละสามมื้อกินแค่มื้อเดียวก็อิ่มทั้งวันทั้งคืน นะครับ เนาะ เขาไม่ได้กินเนื้อแล้วดาวบัว
อืม
เขาบอกว่าเขาจะเดินเข้าไปแล้วนะครับ แล้วแล้วอยู่ที่เราอยู่ไปที่นั่นนะอันนั้นเขาเลย อ่ะ
อืม
นั่นนี่ให้ตีเขา
อืมอืม
เอาเลย ตีเขา
อีเฮเลยอีเฮมทวน
อ๋อ
อีหาวไป
บอกว่าเขามานานแล้วนะครับเอาออกเข้าอย่างนี้แหละมานานแล้วนะครับพี่ เบื่อแล้วก็เพื่อ
อืม อืม
เพื่อ บอกว่าเขามากันสองคนนะ แล้วเขาอบ
ทำไมเยโอ้เลือก เรียกละ
เขาบอกว่าอีกคนหนึ่งก็ไม่ปรากฏให้เราเห็นนะครับทุกคน นะก็ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า สิ่งที่ เรามองไม่เห็น ไม่เคยเจอเราก็ได้เจอนะครับ นะ ผมกลับเข้าไปเนี่ยผมลงคลิปเนี่ย ผมไปแค่หนึ่งวันกับหนึ่งคืนเนี่ยผมดูวันเวลาแค่หนึ่งวันหนึ่งคืนกับมาเช็คเวลาวันเวลาอีกทีนึงเอ้า เป็นเวลาเดือนกว่านู่นนะครับพี่ เดือนกว่าสิบ สิบต้นๆอ่ะสิบเอ็ดวันสิบสองวันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันลืมไปแล้ว โอ้โห เนี่ยผมไปแค่หนึ่งวันหนึ่งคืนเองนะ โอ้โหที่นี่เวลาเวลาที่นี่เดินเร็วมากเวลาที่นู่นเดินช้าเดินช้า เวลาที่นี่เนี่ย ที่นู่นหนึ่งวันเนี่ยที่นี่เนี่ยหนึ่งเดือนแล้วนะครับพี่ผมตกใจเลย นะถ้าผมไปอยู่หนึ่งปีนี้ไม่รอดไปหรอ ครับ หนึ่งเดือน อ๋อถ้าผมอยู่หนึ่งเดือนนี้จะใช้ระยะเวลาเป็นประมาณหนึ่ง หนึ่งปี ถ้าหนึ่งปีนี้อยู่ใช้เวลาประมาณสิบปี หรือเปล่า นะก็หนึ่งปีก็สิบปี นะครับพี่พี่ โอ้โห นานมากแค่ผมไปแค่หนึ่งวันเองเนี่ย ที่นี่หนึ่งเดือนแล้วนะเวลาที่นี่เดือนเร็วมากเร็วจริงๆนะ ก็ ตอนนี้เราก็ได้มาเจอกับเขานะครับพี่ๆซึ่งผมเองก็ไม่เคยพบไม่เคยเจอเขามาก่อนนะครับแล้วก็เรียกเขานะครับ อันนี้จะได้ได้บัว เราเก่งก็จะเราเก่งก็โตโตกว่า
อืม
โอ้ป่ะ
อืม
เขาบอกว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่ ก็อย่างที่พระกำมันเนี่ยก็ชีวิตที่ละ ชีวิตละ นี่ครับผ้าขาวม้าที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะพี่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 เพื่อนๆจำได้ไหม นี่ผ้าขาวม้าผืนนี้ มีหลายผืนนะทุกคนที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ ที่นี่ครับ <laughs> ที่ ที่พี่เพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ยส่งมาให้นะ ก็ มีหลายผืน ก็ในในหนึ่งในนั้นก็เขาก็ได้ใส่นะครับพี่พี่ เอาไว้เลยกันนะ
อืม
เอาเอาเอาไปใส่ที่อะไรยังไงให้ถอดมา โอ้ไปเลย ถอด ที่บ้านมา ที่นี่
ใช่ไหม
น้องดาวยิ้มกับน้องจันทร์สังหวานเนี่ยเขาไม่เจอนะ ก็ผมไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้วนะเพราะว่าผมเองก็ได้เข้าไปแล้วกับ ข้างใน ผมได้เข้าไปในเมืองลับแลแล้วก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้วนะ ก็เป็นว่า เดี๋ยววันนี้มีเพียงเท่านี้ก่อน แค่แวะมาดูเฉยๆแวะมาทักทายว่าพวกเขาออกมาหรือเปล่านะครับพี่ๆแต่ก็มาจริงนะแต่ว่ามันไม่ใช่คนที่ เราพบกันพบเจอประจำนะครับพี่ๆนะ ก็ชื่อว่าน้องร้องไห้เก่ง เอา ผมขอ ตั้งชื่อใหม่แล้วกันนะครับว่าน้องเก่งแล้วกันนะ ทุกคน นะแต่ตามภาษาภาษาที่ผมคุยกันเนี่ย ก็อย่างที่ผมแปลออกมาเนี่ยร้องไห้เก่งนะครับนะก็เอาเป็นว่าผมขอตั้งชื่อว่าน้องเก่งดีกว่า เราจะ เอฟ ซี ทุกคนจะได้เรียกชื่อถูก นะครับ เราทุกคนก็จะได้เรียกชื่อถูกเหมือนกันนะผมก็จะได้เรียกชื่อถูกนะเอาเป็นว่าถ้าถ้าพูดคำว่าร้องไห้เก่งเนี่ยน้องร้องไห้เก่งเนี่ยมันจะจะยาวยืดไปเลยขอเรียกว่าน้องเก่งแล้วกันนะครับพี่ๆนะ เอาไม่ได้กินได้หรอ ก็ข่าวจะขอเข้าไปแล้วนะครับ ที่แต่ละคิวอะ
อืม
มา
อืม
บางคนบอกว่าน้องเด่นพูดมากจริงๆเลยนะ ก็ ผมถ้าผมไม่พูดมากจะมาถ่ายแบบนั่งเฉยๆนั่งคุยกันก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะทุกคนก็เลยต้องพูดเยอะกันหน่อยนะครับพี่ๆนะ ก็คงไม่ว่าอะไรผมนะเพราะว่าข้างในผมก็ในหมู่บ้านเนี่ยผมก็เคยไปถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันแล้วนะครับ นะ ก็ ในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นในหมู่บ้านหรือว่าอะไร ในรอบหมู่บ้านหรือว่าข้างในอะไรก็แล้วแต่ที่ผมสำรวจมาแต่ว่ายังไม่ครบถ้วน นะก็ยังไม่ครบถ้วนมันก็เลยทำให้แบบ ยังคาใจอยู่แต่ว่าโอกาสของผมเนี่ยก็ไปได้แค่สามครั้งเอง ก็เหลืออีกโอกาสของผมเหลืออีกสองครั้งนะครับ ซึ่ง โอกาสครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยผมคิดว่าผม จะ ไปจีบคนลับแลแล้วล่ะสาวลับแลแล้วล่ะ นะ น่ารัก คนที่นู่นน่ารัก ผิวพรรณ ผิวพรรณเนี่ยดีแล้วก็ มันดีอ่ะ แล้วก็กลิ่นกายหอม นะไม่เหมือนมนุษย์เรากลิ่นกายถ้าไม่ฉีดน้ำหอมนี่มันจะไม่เหม็น แต่ที่นู่นเนี่ยธรรมชาติเลยไม่ว่าจะเป็นการซักผ้าไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตไม่ว่าจะ เป็นผิวพรรณ ธรรมชาติล้วนๆไม่มีสารเคมี เปื้อน ในบนร่างกายนะทุกคน ก็ถ้ามีโอกาสนะถ้าเนื้อคู่ผมอยู่ในเมืองลับแลก็ ขอภาวนาให้ผมเนี่ย ได้ ได้เป็นแฟนกับคนลับแลครั้งนะครับสักครั้งหนึ่ง นะครับ นะ แล้วก็โอกาสของผมก็มีอีกสองครั้งเพื่อที่ผมจะได้ได้เข้าไปเนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็ถ้าพี่ๆเพื่อนชอบคลิปวิดีโอของผมเนาะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปต่อไปเนาะ คลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายพบกันใหม่นะครับ เอส ซี ครับ